ก็ มีทุกคนบอกว่าแซ่บ <laughs> สำหรับเราอ่ะมันก็จะมีความแซ่บเพราะว่าด้วย character ของแจกันมันจะเป็นแบบว่า เด็กบาร์โฮสที่พี่พีคแบบว่าเก็บมาเลี้ยงหรือว่าดูแลเหมือนเราเป็นที่ระบาย ของพี่พีคเป็นถังขยะอะไรเงี้ยระบายอารมณ์แต่เรารู้สึกว่ามันก็มีมุมมองหลายมุมมองของแจกันที่เราเคยถามพี่ชอตว่าตัวละครทุกตัวละครพี่ชอตสร้างจาก character จริงๆในมนุษย์จริงๆแต่แค่แล้วคนแต่ละคนอ่ะไม่ได้นำเสนอมาในบทบาทนี้เราก็มา โชว์ในซีรีส์เอ้ยซีรีส์วะละครนะครับผมใช่
รู้สึกไงบ้างว่ามุมกล้องมันค่อนข้างที่จะแบบว่า เวลาถ่ายอ่ะมันจะไล่เรียงมาจากสรีระเราพี่ซีเขินไหมเวลาดูพี่ทีวีที่บ้านอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดูตอนไม่ได้ดูตอนไม่แค่ไม่ได้ดูก็คือเขินแล้วฮะตอนถ่าย
เออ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 
<laughs> เพราะว่ามันเป็นแบบนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วยอ่ะใช่แต่พี่หนุ่ยถ่ายภาพสวยมากเพราะพี่หนุ่ยแบบกำกับ MV มาก่อนอะไรเงี้ยใช่
เขินพี่พีค
เห็นภาพก็
ที่เขาตัดมา เพราะว่าเขาจะไล่มาตั้งแต่หัวไหล่ยัน ใช่ไหม
เขินฮะเขินเขินแต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นมุมมองของในซีนนั้นที่เขาอยากว่านำเสนอว่าเพราะอะไรที่แบบต้องไล่มูดมาแบบนั้นอะไรเงี้ย
มันกดดันกับพี่พีคมาเพราะพี่เขาจะต้องมาแบบว่าถึงนึกถึงตัวเรา
ตอนนั้น ดีแล้วฮะเพราะว่ารู้จักพี่พีคมาระยะหนึ่งแล้วเป็นคิวหลังๆเพราะว่าถ้าตอนแรกๆก็อาจจะเขินหน่อยเพราะยังไม่ได้คุยกันมากพอแบบว่าผ่านคิวมาก็คุยกันมากปรึกษาเรื่องการแสดงหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ ก่อนหน้านั้นมันคือ เขาเป็นคนยังไงบ้าง
โอ้ยพีคน่ารักมากพี่พีคเป็นคนที่แบบว่า น่ารักมากอ่ะพีคอซิดอ่ะซิดค่ะอะไรเงี้ยเขาเป็นแนวนั้นใช่
เราหลงเสียงเขาไหมซิดขาตลอดเวลาเพราะว่าเสียงเขาจะสูงตลอดเวลา
ผมเจอพี่พีคผมบอกพี่พีคผมเป็นแฟนคลับพี่เรื่องสายลับจับบ้านเล็กโอ้โหนานมาก10 ปีทั้งสี่ <laughs> ก็นานจริงใช่
เออ
แซวแซวแซวเขา
อย่างพี่ซีมีปัญหากับการนึกเข้าฉากจะต้องถอดเสื้อมาต้องคือต้องพร้อมแค่ไหนถึงจะ
ไม่มีปัญหาเรื่องถอดเสื้อครับแต่ถ้าด้วยความ self มากกว่าว่าช่วงนั้นเราไม่ได้คุมอาหารหรือไม่มีเวลา ว่างเล่นออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยรู้สึกไม่มั่นใจหน่อยนะแต่ไม่ได้มีปัญหาว่าถอดเสื้อหรือไม่ถอดอะไรเงี้ยเราถอดได้หมดเลย
มันต้องมีเขาเรียกนะต้องมีความพร้อมเขาเนี่ยต้องเช็ควิดพื้นก่อนไหมก่อนเข้าฉากอะไร
ช่วงแรกๆมีแต่ช่วงหลังไม่มี
เออ
<laughs> แต่รู้สึกว่าช่วงหลังแบบอาจจะตอนนั้นช่วงอ้วนอยู่ด้วยใช่เพลงบินเพราะว่าก็ถ่ายทำมาปีหนึ่งแล้วก็เจอสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่ continue นะ
ใช่ ช่วงหลังๆก็จะแบบเห็นใจกันผอมหน่อย อันนี้คือเรื่องจริง
อย่างบทบาทในเรื่องเนี่ยเราได้ reference มาจากไหน
ครับผม
บทบาทในเรื่องเราได้ reference มาจากไหน
ไม่มีเลยครับ reference คือจากตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่า character ของตัวเองถ้าเราได้รับบทบาทนั้นมาแล้วมันก็คือการที่เราเล่นเป็นตัวเอง แบบว่าเราต้องไป research เองว่าเราจะเล่นยังไงนำเสนอคนดูยังไงแล้วให้เข้า character ที่เขาส่งมาว่าบทบาทนี้ต้องเป็นแบบนิสัยอย่างนี้เจอเหตุการณ์นี้ผ่านอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกไงกับ feedback ที่เข้ามายิ้มมา จากซีรีส์กระโดดมาเป็นละคร
รู้สึกดีใจมากสำหรับที่ได้มาเล่นละครแล้วก็เราเคยดู Club Friday อยู่แล้ว แล้วก็ดูเจนิสมาบ่อยอะไรเงี้ยรู้จักน้องมานานมากรู้จักเจนิสมา8 ปีแล้วรู้สึกเหมือนได้เล่นเป็นเจนิสแต่เป็นใน part ผู้ชายอะไรเงี้ย
เออ
ใช่มันเป็น part ผู้ชายเหมือนเป็นแบบมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเป็นเจนนิสอ๋อเจนนิสก็เกิดมาเป็นเมียน้อยอย่างเดียว
<laughs>
ได้แอบอ่าน feedback คอมเมนต์ feedback จากแฟนคลับเราบ้างไหม
อ่านมาบ้างครับบอกว่าแซ่บมากแล้วก็ชอบตรงที่ เขาบอกว่าเออก็ เจอกันเฮียเหลียนหรือว่าพี่บิวแบบ character ต่างกัน
อืม
ลืมภาพซีพฤกษ์ไปมัน character ไม่ซ้ำกันเงี้ยเราก็พยายามแบบว่าแสดงให้ออกแบบให้ต่างมากที่สุดเท่าที่แบบเรียนรู้มาหรือประสบการณ์มาเงี้ย
อืมจริงๆพี่ซีกลัวไหมาจากการที่เราเป็นนักแสดงซีรีส์มาก่อนแล้วต้องมาเล่นละครจริงๆอ่ะ มันจะมีความแตกต่างกันในเชิง
สิ่งที่กลัวคือว่า เรากลัวเล่นไม่ได้มากกว่าเพราะละครสำหรับเราแบบว่า เรายากมากนะเรายากมากเราไม่เคยเล่นละครมาก่อนแล้วมันเป็นประสบการณ์แบบใหม่มากแล้วก็เล่นกับดาราที่มีมากประสบการณ์แบบมากประสบการณ์จริงๆอ่ะแล้วเขาแบบเขาเกิดมาเป็นเพื่อนนักแสดงจริงๆแบบนักแสดงจริงๆอ่ะเออเรารู้สึกกดดันตอนนั้นมากกว่าในช่วงแรกแต่พอไปอยู่กองแบบได้คุยกับพี่โอวาพี่ก๊อฟพี่เป้อะไรเงี้ยพี่พีคเราได้แบบ ละลายพฤติกรรมหรือคุยสนิทมากขึ้นมันก็เป็นความเชื่อใจแต่พวกเรามีความรู้สึกแบบนักแสดงจริงๆอ่ะมันจะแบบจูนได้กับคนใหม่ๆได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมาแบบ reaction กันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ละลายพฤติกรรม นี่คือติดใจแล้ว
ติดใจแล้ว เราชอบดูแต่เรารู้สึกว่า มัน สมมติบทซีรีส์อ่ะ สองสามสองสาม ประมาณ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประมาณไม่เยอะซีนหนึ่งแต่ละครอ่ะจะตีไปคูณสามคูณสี่อะของ
ซีน
dialogue อะไรเงี้ยเยอะมากนี่ถามพี่ๆจำได้ไงอ่ะพี่เป้พี่เป้จำได้ไงพี่ ถามพี่พีคอะไรพีคจำเก่ง <laughs> อะไรเงี้ยแต่ก็จำเก่งจริงใช่ครับ แต่ก็โอ้โหสุดมากเพราะเราอ่านเรื่องนี้คือถึงเราแบบไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่พี่หนุ่ยก็บอกว่าเราอ่ะเวลาเล่นตัวเล่นเรื่องไหนเราก็ต้องอ่านให้หมด ไม่ว่าตัวละครไหนผมอ่านแล้วคือมันมาก
อืม
พี่ชอตแบบว่าไม่อยากให้เปลี่ยน dialogue เลยเพราะว่า dialogue อะ final จากพี่ชอตเองทุกเรื่องอะไรเงี้ย
อืมก็คือ
ในคำพูดแล้วคืออ่านก็คือเหมือนภาพมาบทละครโอ้โหด่ากันจริงแบบดราม่ากันจริงเนี่ยมันก็สนุกดี
ได้เราก็เป๊ะตามที่เขาเขียนไว้เลยไหมหรือว่ามันจะเราพลิกได้บ้าง
เปลี่ยนไม่ได้เลยฮะไปตามที่เขาเขียนเลยฮะ
แม่นั่งอยู่หน้ากอง
ใช่
ในนั้น
นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์
<laughs>
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง on air พรุ่งนี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่นิ่งเฮียวนะพรุ่งนี้แล้ว
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะกับเรื่องนี้
ท้าทายไหมฮะ
ท้าทายทุกอย่างนะ
ท้าทายทุกอย่างไหม ก็ท้าทายครับท้าทาย
สำหรับตัวซีเองไม่ถึงกันไม่ใช่สำหรับซีรีส์สำหรับตัวซีเองมันท้าทายทุกเรื่องที่ต้องพิสูจน์
ทุกเรื่องทุกเรื่องอยู่แล้วแต่เรื่องนี้เราคาดหวังมากเราตั้งใจมากแล้วก็แต่มันสบายใจอย่างหนึ่งเพราะว่าคนพี่ออฟเองก็เป็นผู้กำกับเองหรือว่าคนที่ทำงาน เป็นที่เราเคยเจอแล้วเหมือนได้กลับมาทำงานกับค่ายตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนๆเราเนี่ยมันเลยสนุกกับ enjoy ในการเล่นมากๆและเป็น character ที่ น่าเล่นและมุมมองภาพ production แล้วมันทำให้ทวีคูณแบบเราต้องตั้งใจเงี้ย
อืม
ตอนแรกก็กดดันตัวเองแต่ตอนนี้ก็ผ่อนคลายมาบ้างแล้วเหลืออีกคิว2คิวก็จะจบแล้วครับ
อืม
แต่คู่จิ้นเราก็แบบกระแสแรงมากเลยนะอยากใส่
อืม
น่ารักจริงๆผมบอกน้องเลย คือน้องเป็นคนนิสัยน่ารักอยู่แล้วอะด้วยภาษาหรือการวาจาหรือความสามารถน้องอะผมตกใจมากตอนงาน pre-meeting ที่พี่ก้าบอกว่า คนเนี้ยใช้คำว่าอัจฉริยะอะไรเงี้ยโหพี่ก้าใช้คำนี้เลยเหรอปกติไม่เคยใช้กับใคร ใช่แล้วพี่ก้าเราก็นับถือเขาเป็น acting coach ไงซึ่งน้องเป็นคนหัวไวมากใช่เราอันนี้ไม่ได้อวยเลยอันนี้คือแบบสัมผัสได้เพราะว่าก่อนที่เราจะถ่ายแบบรู้จักกันมาเกือบ โอ้ยนานมากแล้ว6 ถึง 8 เดือนเกือบปีแล้วตอนเนี้ยก่อนที่จะถ่ายจบอะไรเงี้ย
จริงๆตอนแรกน้องเขาหลงเราไปมาตอนนี้เราหลงน้องแล้วนะ
ผมไม่เคยข้างรักฮะหนูอะฮะข้างรักผมอันนี้เรื่องจริง
เพราะตอนแรกคือน้องเขา
ผมชื่นชมเราเห็นเราเป็นไอดอล
เออเขินเรา
ตอนแรกผมไม่เชื่อเลยแบบน้องพูดบ่อยมากตอนสัมภาษณ์แรกๆไงบอกว่าเขินเขิน
ใช่ใช่เขินเฮียเขินเฮีย
แต่ผมดูไปหน้าน้องก็เขินจริง
เออ
<laughs> แล้วเพื่อนบอกว่า หนูนิวชอบเฮียจริงๆแน่ๆ หลายคนก็ชอบก็ไม่เป็นไรก็ดีนี่อะไรเงี้ยเราก็เงี้ย
เออเออแล้วเราพอหลังๆพอเราไลฟ์สัมภาษณ์เราก็ทึ่งในความสามารถน้องที่
เออ ทึ่งมากพี่ผม
น้องจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราเซอร์ไพรส์ทุกวัน
โอ้โหทึ่ง เป็นเรื่องแรกของน้องด้วยเราก็ช่วยตาม สำหรับผมเราช่วยน้อยมากน้องเป็นคนน่าจะซึมซับกับบรรยากาศหรือสิ่งรอบข้างหรือเรียนรู้ได้ไวมากสำหรับตัวเรานะที่เรารู้จักน้องมา แล้วก็มีหลายซีนที่ทึ่งมาก
ทำไมเราใช้คำว่าทึ่งเลยอะเหมือนว่าเราไม่คิดไม่ถึงว่าน้องจะเล่นได้ขนาดนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่มันหลายซีนมากที่มันมีสำคัญแล้วคิดว่า น้องเล่นแบบ เกินนำเราไปหลายแบบ หลายก้าวเหมือนกันนะสำหรับเราที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหก็ขอบคุณมาก
ด้วยความที่น้องเขาชอบเราจริงเดิมๆหรือเปล่าเขาก็เลยแบบกล้าที่จะแบบจะเล่น
ที่ส่งอารมณ์ได้ดี
ชื่นชอบค่ะชื่นชอบ
เอาชื่น
ชอบชื่นชอบ
สิ
ชื่นชอบ
ชื่นชม
อันนี้ก็ฝากถามน้องนะครับว่าชอบเฮียจริงเปล่าแต่ผมว่าผมคุยทุกวันนี้ก็บอกว่าชอบเฮียรักเฮียนะ
ใช่แต่ตอนนี้เฮียชอบน้องมากกว่าแล้วนะแต่ตอนแรกน้องก็ข้างเฮียแต่ตอนนี้เฮีย
เออ ก็ตอนแรกก็ยอมรับว่าอาจจะน้อยกว่าตอนนี้ก็น่าจะสูสีฮะ
เออ
เออก็น้องเป็นคนน่ารักไม่รู้ทำไมสมมติว่าถ้าเป็นไอ้แม็กเองเงี้ยเราก็จะคุยแบบเป็นเพื่อนแต่น้องแบบ
ใช่ไหม
เราก็คุยแบบ
ไหนกัน
ในเวแม็กไม่ได้อะน้องเป็น
มันมีคำมัน
ผู้ชายหนุบหนิบอะหนุบ
ต่างกัน
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
หนิบนุ่มนุ่มนิ่มอะอะไรเงี้ย
เออเป็นเยลลี่เยลลี่
เยลลี่บดเยลลี่บด
เออเออเยลลี่บท
เป็นเยลลี่บด
งงมากมีเรือเยลลี่นัดนิวด้วยมาจากไหน
เออดูสิมีแบบอย่างเรารู้สึกไงบ้างพอ teaser มันออกมาแถลงข่าวมาคนเริ่มเปิดใจคู่เรามากขึ้นแล้วพร้อมที่จะรู้สึกว่า
เออจะลงเรือไปกับเราแล้ว
เออ
<laughs> ร้องไห้เลยฮะ
เออเออพี่ซีรู้สึกว่าสิ่งที่พอจะผ่าดราม่าตรงนั้นมาก่อนที่จะซีรีส์มันออกมา
<laughs> สำหรับเราไม่ได้เจอดราม่าขนาดนั้น
อืม
ในเรื่องนี้เรารู้สึกว่า มันภูมิใจอ่ะคือเราตั้งใจมากๆแล้วเราเห็นการเดินทางของ ตัวน้องเองมากกว่าเราด้วยซ้ำอ่ะ เราเห็นทุกอย่างในการพัฒนาของตัวน้องเองหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างที่ ที่ผ่านมาด้วยกันออกกองหรือเจออะไรน้องไม่เคยแบบ ไม่เคยบ่นสักคำว่าทั้งที่เรียนด้วยสอบไปด้วยเอาการสอบมาแบบตอนถ่ายด้วยไงนี่ถาม นิวทำได้ไงอ่ะโอ้โหเราเป็นเราเราโฟกัสไม่ได้ไงเวลาเราทำงานเราโฟกัสทีละอย่างจริงๆอ่ะต้องโฟกัสเรียนด้วยสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ เกื้อหนุนช่วยลงตารางเรียนให้หน่อยเดี๋ยวกำหนดเวลาให้หน่อยแบบรอน้องอะไรทุกคนก็รอทุกอย่างเลยเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากๆ
ให้พี่ซีฝากแล้วมีทั้งหมดกี่ EP อ่ะ
12ครับนิ่งเฮีย12 EP
ฝากดูยังไงอะไรยังไง
อาจจะมีตอนพิเศษ
อืมไม่ลงอีกแล้วว่ะ
เอามีตอนพิเศษด้วย
ต้องดูกระแสก่อน
เออ
แต่คิดว่ามีฮะถึงไม่มีกระแสผมก็อยากให้มีฮะ
อืม
ฝากบอกพี่ออฟด้วยนะครับ
แต่
พี่ออฟมีเงินพี่ออฟพี่ออฟทำได้
เราซีก็โชคดีเนอะเล่นทั้งหนังละครเล่นทั้งซีรีส์วายใน แล้วก็ on ในเวลาใกล้เคียงกันด้วย
น่าจะสถานการณ์โควิดด้วยช่วงนั้นช่วงพฤศจิกาธันวาโอ้โหหนักมาก3เรื่องช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประสบการณ์ใหม่อยู่เหมือนกันฮะเพราะว่าตอนจูน character ก็ต้องปรับจูนกันไปกันมา แต่ไม่น่าจะมีแค่เราเราก็แบบคนอื่นก็น่าจะโดนเหมือนกันเราก็สู้ๆ
อ่ะ
ใช่
ครับ
ครับผมก็ฝากนิ่งเฮียด้วยนะครับผมนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมนะครับผม on ที่ Workpoint นะครับ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับผมแล้วก็ ย้อนหลัง Mandee Work นะครับ ห้าทุ่มครึ่ง นะครับก็ฝากด้วยนักแสดงทุกคนตั้งใจมากแล้วก็เราอยาก เขาเรียกว่าอะไรอยากยกระดับการแสดงกับ production ให้นำเสนอทางภาพหรือว่ามุมมองการแสดงให้มากขึ้นด้วย ก็ลองติดตามกันรับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเราดูมาครึ่ง part แล้วในวันที่19กุมภาพันธ์จะเป็น EP แรกนะครับผมก็ฝากติดตามมาเล่นเทรนกันเยอะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตักคำนี้คำนี้